ไม่ใช่แค่แปดหรอ
คือ มีคนสงสัยนะว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะซื้อ blender เราควรจะ เลือก blender แบบไหน หนึ่งคือกำลังไฟ ถ้าจะทำสบู่ HP เนี่ยเนื้อมันจะหนักจะหนืดแบบเนี้ย เราต้องใช้กำลังไฟที่เยอะ กำลังวัตต์อะ ถ้าเบากว่านี้ มันอาจจะเอาไม่ค่อยไหว นะคะ สำหรับสบู่หนักๆ ส่วนเวลาที่ทำสบู่ CP อะ เราไม่ได้กวนเยอะขนาดนี้ เราก็จะใช้เครื่องที่ กำลังวัตต์น้อยๆได้ ส่วนนั้นอื่น นะก็อย่าง เนี่ยวัสดุเนี้ย ก็ลองมาหลายตัว ก็รู้สึกว่าตัวเนี้ย ก็จะ ทนทานดีนะคะ ตัวอื่นเขาคือเขาออกแบบมาไม่เหมาะกับการทำสบู่เหมาะกับการทำอาหารมาก อันนี้จะทนกรดทนด่าง ทั้งส่วนตรงนี้แล้วก็ส่วนของพลาสติก ค่อนข้างทน เดี๋ยวเราจะกวนกลับเข้าไป ซึ่งตรงนี้แหละเราต้องใช้กำลังวัตต์ที่เยอะ ค่ะ ช่วยเขาให้กลับมารวมตัวกัน ถ้าเกิดเราใช้ตะกร้อมือมันจะไม่ค่อย มัน แรงมันไม่ค่อยพอ เอาไม่ค่อยอยู่ แล้วช่วงนี้มันก็จะทำให้สบู่เนียนขึ้นนะคะ เบลนเดอร์ปกติเนี่ยเขาก็จะมี หลายๆรุ่นมันจะมี2ปุ่ม ก็คือ ปุ่มที่แบบ ปุ่มแบบนี้ ตรงนี้คือเทอร์โบ ตรงนี้คือปกติ นะ ช่วงนี้เราก็จะใช้ปุ่มบน นะ เดี๋ยวพอช่วงที่ หนักๆ สบู่เนื้อมันหนัก มันเทรส ไปตรง Heavy Trace แล้วเราก็จะใช้เทอร์โบ จะเห็นว่าเนี่ยเขากลับมารวมกันเป็นเนื้อเดียว นะ ซึ่งถ้าเรามีเบลนเดอร์เนี่ยเราก็จะทำได้ง่ายขึ้น อันนี้คือน้ำมันเขาแยกชั้น คือถ้าอยากรู้ว่ามันคือน้ำมันหรือกลีเซอรีนก็ ตักมาผสมน้ำดูก็ได้ ถ้ามันแยก จากน้ำก็คือน้ำมันแค่นั้นเองนะคะ แต่กลีเซอรีนนะเขาจะละลายน้ำได้ หลายคนสงสัยนะ บอกว่า น้ำมันต้องเหลือเยิ้มขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เปล่า สร้างน้ำมันตามสูตรเป๊ะ แค่บางช่วงมันจะแยกชั้น แล้วบางคนก็ไม่แน่ใจว่ามันคือกลีเซอรีนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะหรือว่าน้ำมันกันแน่ เพราะมันเป็นของเหลวใสๆคล้ายๆกัน เนี่ย เราก็จะกวนให้กลีเซอรีน มันกลับเข้าไป อยู่ในเนื้อสบู่ นี่ก็ กลับเข้าไปแล้ว จริงๆกระเป๋าตรงเนี้ย ควรจะ ไม่สูง เพราะเวลาเอาลงไป อากาศจะเข้าไปในนี้ทำให้เอาออกยากถ้ายิ่งสูง อันนี้เลือกไม่ได้เพราะรุ่นนี้ ก็ถูกใจเราที่สุด โดนด่างแก่ๆก็ไม่เป็นไร นะเวลาที่เราใช้เราก็ต้องเอียงดึงลงไป เปาะของบอชเนี่ยเขาคือมันสูงก็จริงนะแต่ว่า ถ้าสังเกตดูเขาจะมีรูให้ออกไง เพราะนั้นมันก็เหมือนกับเตี้ยแค่นี้ นะส่วน body ของก้านนี้ก็ ทนดี นะ ระหว่างที่รอสบู่สุกนะ เราก็มีบาง blender บางตัวที่เรา ลองใช้ นะมันก็ คือ มันก็มีหลายแบรนด์นะของต่างประเทศถ้าเป็นแบรนด์เนี้ยก็เห็นเขาใช้กัน นะ อันนี้ก็จะเหมาะกับ CP นะแต่ของบ้านเราก็ ตรงนี้มันคมๆนะ ก็ต้องระวังนิดนึง อันเนี้ยกระป๋อมันเตี้ยดีเนี่ยชอบความที่กระป๋อเตี้ย แม้ว่าดีไซน์ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะแต่ว่า พื้นที่จริงๆมันแค่นี้ นะ แล้วถ้าเราใช้กับ CP นะก็ รู้สึกจะเหมาะแล้วกำลังเขาน้อยหน่อยนะคะ โอเค ส่วน body ก็ทนทานดีนะ